สวัสดีครับ Saranrom Coin FC รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับ อันนี้ พี่เขาติดต่อมาทางไลน์นะครับ ส่งคลิปเหรียญมาทางไลน์ส่งมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อ ก็ตกลงซื้อขายกันนะครับ ความจริงพี่เขาอยู่จังหวัดเดียวกับผมนะครับ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอยู่คนละอำเภอนะครับ คนละอำเภอส่งมาจะง่ายกว่านะครับ การเดินทางข้ามอำเภออาจจะ ค่าใช้จ่ายประมาณ 200-300 นะครับ <laughs> อาจจะไม่คุ้มนะครับ ส่งมาไม่เกิน 50 บาทนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่จากอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับ คืนเดียวนะครับ ส่งมาเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะครับ คลิปนี้บันทึกคลิปวันที่10 นะครับ วันที่ 10 เวลา บ่ายโมง 15 นาทีนะครับ มาดูเหรียญกันนะครับ เดี๋ยวแกะตรวจสอบเรียบร้อยจะได้โอนเงินให้กับ คุณพี่ท่านนี้ที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ ส่งมา1 บาทนะครับ1 บาท แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ส่งมา1 บาท 1 บาทปีพ.ศ. 2561 นะครับ ส่งมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ อันนี้ขอไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโดนผิดกฎชุมชนนะครับ นี่นะครับ มาดูเหรียญนะครับที่ส่งมานะครับ เหรียญ1 บาท ไม่ค่อยชัดนะครับ แบบนี้พอมองเห็นนะครับ เหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2561 นะครับ นี่ รู้หรือยังครับว่าพิเศษยังไงนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ที่ส่งมาขายที่ผมรับซื้อคือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ การสังเกตก็คือเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้แล้วหมุนนะครับ นี่นะครับ หัวก้อยตรงกันแบบนี้ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ อันนี้พอดีเลยนะครับ มีปี61ให้ดูพอดีเลยนะครับ อันนี้เหรียญที่ส่งมานะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญแบบปกตินะครับ ปีพ.ศ. 2561 นี่นะครับ หัวก้อยจะสลับกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ แบบนี้แบบปกติ หัวกลับไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ ปี61นะครับ หมุน นี่นะครับแบบนี้เริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับแต่ถ้าใครมีปี ถ้าเป็นปี62นะครับจะรับซื้อเหรียญละ 1,000 นะครับปี62จะหายากกว่าปี61นะครับถ้าเป็นปี61 63 64เนี่ยจะซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับนี่นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อดูคลิปเข้าใจนะครับต้องการที่จะขายถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาให้ผมดูนะครับถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้ให้ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนนะครับส่งเป็นคลิปมาให้ผมดูนะครับเหรียญในลักษณะพระเศียรตรงผิดพลาดจากการผลิตเหรียญแบบนี้จะต้องส่งมาเป็นคลิปนะครับ